สวัสดีครับ ในวันนี้ผมก็จะพามาเจาะลึกสกิลของน้อง Wattson กันนะ ที่ได้รับ buff มาในซีซั่นที่ ยี่สิบห้า นี้เลยว่ามีการ buff ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง buff nerf อะไรตรงไหนบ้าง ก็ไปรับชมรับฟังกันแบบเร่งรัดรวดเร็วรีบร้อนกันเลยทำอะไรได้บ้าง ไปดู Wattson ก็จะเป็นคลาส Controller Passive heal เกราะ Tactical ตั้งรั้วเสากันคนช็อตคน Ultimate Skill ตั้งหม้อแปลงกันระเบิด ก่อนที่จะไปพูดถึงสกิลเนี่ยผมก็ขอพูดถึงในเรื่องของ Class Controller กันก่อน ในส่วนของความสามารถของ Class Controller เนี่ยที่น่าจะรู้กันอยู่แล้วก็คือจะเป็นความสามารถในการสแกนวงดูวงล่วงหน้าก่อนได้ แต่จะมีอีกความสามารถหนึ่งเนี่ยที่ทุกคนไม่ค่อยสังเกตหรือไม่ค่อยรู้กันนะก็คือความสามารถ Zone Overchange ที่เมื่อเราอยู่ในวงเนี่ยจะทำการเพิ่มเกราะให้เราไปอีก ยี่สิบห้า หน่วย ซึ่งความสามารถเนี่ยมันก็เป็นความสามารถของ Class Controller เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Catalyst Caustic Rampage ก็คือจะได้รับความสามารถนี้เหมือนกัน ซึ่งไอความสามารถ Zone Overchange เนี่ยมันจะบวกเกราะเพิ่มให้แค่ ตอนที่เราเป็นเกราะขาวกับเกราะฟ้าเท่านั้นนะ พอเราเป็นเกราะม่วงแล้วเนี่ยมันก็จะไม่บวกเกราะเพิ่มแล้ว ก็จะประมาณนี้นะสำหรับในส่วนความสามารถของคลาสแบบสั้นๆงั้นก็มาเริ่มวิเคราะห์เจาะลึกสกิลกันแบบจริงๆจังๆกันเลย เริ่มที่ Passive Skill
Spark of Genius.
หลักๆของ Passive ก็คือถ้าเกิดเราไม่โดน damage อะไรเนี่ยก็จะทำการ heal เกราะ สอง หน่วยต่อวินาที กับทำให้เราสามารถเก็บแผ่นชาร์จ ulti เพิ่มได้เป็น สอง อันต่อหนึ่ง stack และทำให้การใช้งานแผ่นชาร์จ ulti เนี่ยใช้ได้เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็การชาร์จแผ่น ulti แต่ละครั้งจะทำให้การชาร์จ ulti เนี่ยเต็มไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของ Passive ในส่วนของ trick เทคนิคที่ผมจะแนะนำในส่วนของ Passive ได้ก็คือ ถ้าเกิดในบางจังหวะเนี่ยที่เราเจ็บหนักจริงๆแล้วก็ให้เราแบบวิ่งจุกตามบ้านตามกำแพงบล็อกประตูอะไรนี้เล่นกับประตูไป มันก็จะทำให้เราแบบ gen เกราะเพิ่มขึ้นมาให้แบบเยอะพอจะสู้คนได้ในระดับหนึ่งหรือไม่ก็ในบางจังหวะเนี่ยเราปั๊มแค่ shield cell แค่อันเดียวแล้วเราก็สวนเขาได้เลย เพราะว่าในระหว่างที่เราปั๊มเนี่ยความสามารถในการ gen มันก็จะ gen ต่อไปเรื่อยๆสองหน่วยสองหน่วยสองหน่วย ทีนี้แหละเราก็สบายแล้ว มันก็เลยทำให้แบบบางช็อตเราไม่ต้องปั๊มถึงกับ shield แบตเต็มอะไรประมาณนั้น ก็จะประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ tactical skill
Perimeter Security.
มันก็จะมีการเรียกของสกิลด้วย ถ้าเกิดแบบตึงๆหน่อยก็จะเรียกว่าตั้ง fence อ่าตั้ง fence นะ ถ้าเกิดเรียกแบบตึงๆ หรือเกิดแบบชาวบ้านสามัญชนคนไทยเนี่ยก็คือมึงไปตั้งรั้วตรงนี้นะ จบ หลักๆของสกิลนี้เลยก็คือจะเป็นการตั้งรั้วไฟฟ้า ตั้งเสาได้ทั้งหมด สิบสอง ต้น ถ้าตั้งเสาเกินเนี่ย เสาที่ตั้งไว้ต้นแรกๆเนี่ยมันก็จะหายไปเองตามธรรมชาติ แล้วก็จะไปตั้งเป็นเสาต้นใหม่แทนสำหรับ cooldown ต่อหนึ่งชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ วินาที ซึ่งจำนวนของเสาที่ตั้งกับการรี cooldown เนี่ยเราสามารถดูได้ตรงที่เป็นไอคอนตรงนี้เลย เวลาที่เราแบบควักสกิลขึ้นมาใช้ มันก็จะมีไอคอนบอกอยู่ ในส่วนระยะการวางเสาเนี่ยจะวางรั้วต่อๆกันได้เลย วางได้แบบไกลสุดอยู่ที่ ยี่สิบ เมตร และถ้ามีอะไรมาขวางระหว่างรั้วเสาไฟฟ้าของเราเนี่ย ตัวของกระแสไฟฟ้าที่ส่งผ่านระหว่างรั้วเนี่ยก็จะไม่ทำงาน เช่นแบบตัวของเรา ตัวเพื่อนไปขวางอยู่ แต่ถ้าเกิดที่จะเป็นปัญหาสุดๆที่เราจะพบเจอกันได้บ่อยก็คือจะเป็นกล่อง dead box ที่เวลาเราจะแคมป์บ้านเนี่ยมันจะมีคนไปตายอยู่ตรงประตู มันก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหาอยู่นะ เพราะว่าบางช็อตก็คือเราจะต้องตั้งเสาใหม่กันเลย แล้วก็ถ้าเกิดเราวางรั้วติดไว้กับประตูเนี่ย ก็จะทำให้ประตูกลายเป็นประตูไฟฟ้า ที่ถ้าเกิดศัตรูมาเปิดแล้วเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูโดนช็อตไปเลย แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์การช็อตเนี่ยจะมี damage อยู่ที่ ยี่สิบ บวกกับ slow ศัตรูด้วย แล้วก็จะเป็นเหมือนกับ mini stun นิดๆ ที่เหมือนกับเวลาโดนแล้วเนี่ยเราสะบัดเมาส์หันซ้ายหันขวาเนี่ยมันก็จะนืดๆหน่อย เหมือนหันไม่ไป แล้วก็จะทำให้ Ash กับ Sparrow เนี่ยสูญเสีย cooldown หลอด dash กับหลอดกระโดดไปเลย แล้วก็ในส่วนของรั้วเสาเนี่ยสามารถถูกทำลายยิงได้ก็คือมันจะต้องไปยิงในตรงที่มันเป็นปุ่มๆอยู่ที่พื้นอะปุ่มๆตุ่มๆอะซึ่งมันจะมีเลือดอยู่ที่ ห้าสิบ สามารถโดน damage จาก skill หรือพวกระเบิดก็ทำลายได้เหมือนกัน เช่นแบบถ้าเกิดเป็นตัวที่แพ้ทางแบบจริงๆ แล้วก็คือจะเป็นพวก Kiriko หรือไม่ก็ Sparrow ที่แบบ ulti เข้ามาก็คือจะต้องตั้งรั้วตั้งบ้านกันใหม่กันเลยทีเดียว สำหรับ trick เทคนิคข้อแนะนำในส่วนของ Tactical Skill เนี่ยผมก็อาจจะไม่ค่อยรู้เยอะรู้อะไรมากเท่าไหร่ เพราะผมก็ไม่ได้main Wattson นะเนาะเอาเป็นว่าหลักๆ ก็คือถ้าเกิดเล่นแล้วสบายสุดก็คือไปหาบ้านแคมป์บ้านอยู่เอา สแกนวงเล่นกับ position อะไรนี้ ถ้าเกิดจะให้แนะนำก็เป็นว่า trick แรกของผมเนี่ยที่ผมเห็นบ่อยๆก็คือ ก็จะเป็นการใช้รั้วในการคุมประตู อาจจะดูเก่งไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะใช้แล้วก็ประตูจะพังไปเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ก็ได้อยู่ แต่ก็คือเราจะต้องเปิดประตูไปเล่นเอง ก็คือให้เราวางตุ่มแปะไว้ข้างนอกหนึ่งอัน แล้วพอศัตรูโดนเราจูเข้ามาเล่นกับประตูแล้วเนี่ยก็ให้เราเชื่อมสร้างรั้วขึ้นมาได้เลย ทีนี้มันก็จะทำให้แบบศัตรูโดนช็อตแล้วเราก็เปิดประตูไปสวนยิง ตู้ม easy จบก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ trick ที่ สอง ก็คืออย่าไปกัก skill ไว้ ก็คือมีอะไรตรงไหนเนี่ยก็คือแบบใช้ใช้ไปเถอะ เดินไปตรงไหนก็กางอาณาเขตขู่ไว้ได้เลยว่าเออไอ้เหี้ยตรงนี้มีWattsonอยู่ เช่นแบบใช้ดักถ้ำช่องแคบทางผ่าน zipline หลังคาก้อนหิน กันโดนตุ๋ยหลังอะไรประมาณเนี้ยก็คือเราใช้กางอาณาเขตขู่ไปได้เลย แต่ก็คือมันก็ใช้ใช้ไปเถอะนะ อย่างน้อย อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดมีศัตรูมายิงรั้วเราพังเนี่ยก็คือ เราก็รู้นะว่าศัตรูเนี่ยกำลังจ้องจะเล่นเราอยู่ หรือไม่ก็พยายามที่จะดันเข้ามาหาเรานั่นเองก็จะประมาณนี้ นี่แล้วก็คือที่ผมเพิ่งไปเจอมาระหว่างตอนที่กำลังทำคลิปเลยก็คือ ถ้าระหว่างที่เราใช้ skill อยู่เนี่ยเราสามารถกดคลิกขวายกเลิกได้เลย เพื่อทำการยกเลิกรั้วที่เราตั้งไปแล้วทั้งหมดอะระหว่างที่เรากำลังใช้ skill ตอนนั้น เพราะว่าปกติเนี่ยผมจะต้องมานั่งก้มกด H เก็บทีละอันทีละอันแต่ถ้าเกิดเราตั้ง skill อยู่เนี่ยเราไม่พอใจอะไรเราก็คลิกขวายกเลิกได้เลย อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ โอเคไปกันต่อนะ ก็จะเป็นในส่วนของ Ultimate Skill
Interception Pylon
อันนี้ก็เหมือนกันเลย มีวิธีเรียกเหมือนก็คือหลักๆ เขาจะเรียกว่าตั้ง pylon นะ หรือถ้าเกิดแบบชาวบ้านสามัญชนก็คือเหมือนกันเลย มึงไปตั้ง ulti ตรงนี้ดิ ในส่วนของ ulti เนี่ยก็จะเป็นการตั้งหม้อแปลงเสาไฟฟ้าหนึ่งอัน ที่จะทำการป้องกันพวกระเบิดกับพวก skill projectile ต่างๆ เช่นแบบพวก skill ของ Fuse จิบบี้แมดแม็กอะไรประมาณนี้ มันก็จะทำการทำลายของพวกนั้นที่เข้ามานะ แล้วก็ในส่วนของตัว ulti เนี่ยก็จะทำการฟื้นฟูฮิวเกราะประมาณ ห้า หน่วยต่อวินาที ให้กับทุกคนที่เข้ามาอยู่ในระยะของ ulti ก็คือย้ำว่าแล้วว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นศัตรูมิตรสหายมิตรแท้หรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือฮิวเกราะให้หมด แต่ถ้าเกิดโดน damage อยู่ การฟื้นฟูฮิวเกราะก็จะไม่เกิดขึ้น เช่นแบบโดนยิงโดน damage จากวงเกราะมันก็จะไม่ฮิวให้เรานะ ซึ่งมันสามารถฮิวเกราะให้เราได้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย หน่วย ก็คือให้ไปดูตรงที่ ulti เลยนะ ที่มันจะมีขีดๆบอกอยู่รอบๆอะว่าตรงเกราะนั้นเนี่ยมันฮิวไปเท่าไหร่แล้ว หรือว่าฮิวหมดไปยัง แต่ถ้าเกิดฮิวเกราะไปหมดแล้วเนี่ยไอ้พวกความสามารถในการการ skill การระเบิดอะไรพวกเนี้ยเนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ความสามารถในการฮิวเกราะเนี่ยก็คือให้ต้องก็คือให้เราตั้ง ulti ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าเกิดมีอะไรมาขวางระหว่างตัวเรากับตัวของ ulti เนี่ยการฮิวก็จะไม่เกิดขึ้นด้วย แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูปา skill ปาของยัดระเบิดใส่เข้ามาหาเราเยอะๆเนี่ย แล้วโดน ulti ทำลายเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งมีโอกาส drop Art Star มาให้เราใช้งาน แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ย เอช พี ของ ulti จะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย สำหรับ trick เทคนิคข้อแนะนำของ Ultimate Skill เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรแนะนำมากเหมือนกันเพราะว่าหลักๆก็คือแม่งเอาไว้ใช้กันระเบิดกับฮิวเกราะ แต่ถ้าเกิดจะให้แนะนำก็คือหลักๆ ก็คือพยายามหาจุดหามุมหาที่วาง ulti ดีๆ แบบพังยากๆ ให้ศัตรูยิงพังให้ยากที่สุดอะแล้วเราใช้เกราะให้คุ้มที่สุด เพราะว่าเราต้องการการฮิวเกราะฟื้นเกราะจาก ulti เนี่ยให้แบบคุ้มทุกหยดทุกเม็ด เพราะว่ามันจะช่วยในการ save shield batt shield cell ได้แบบเยอะมาก ถ้าเกิดเราแบบใช้ได้แบบคุ้มๆอะนะ กับอย่างที่สองเนี่ยที่ผมแบบใช้เป็นประจำ จะเรียกว่าเป็นจังหวะนัวๆหรือไม่ก็จังหวะโลกๆของผมก็ได้ก็คือ ให้เราวาง ulti สู้แม่งไปเลย ก็คืออย่างน้อยเนี่ยแม่งก็เป็นโล่ให้เราได้กันกระสุนได้ตั้งแม็กหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ถ้าเกิดศัตรูไม่ยิง ulti เราทิ้งเนี่ยก็คือเราก็สามารถจูกเล่น แล้วก็ gen เกราะได้ในบางจังหวะนะ ก็คือแม่ง gen ทั้ง passive ทั้ง ulti ก็คือยังไงมันก็ฮิวขึ้น ก็จะประมาณนี้เลยนะ โอเคในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Upgrade Skill สีฟ้าเลเวลสองฝั่งซ้ายทำให้ตัวของ Wattson เนี่ยได้รับความสามารถทุกอย่างของ class support ก็คือชุบไวได้เลือดกับสามารถเปิดกล่อง support ได้ อีกอันนึงสีฟ้าเลเวลสองฝั่งขวาทำให้ทุกครั้งที่ตัวของ Wattson ทำ damage ได้ จะทำการชาร์จ ulti ตาม damage ที่ตัวของ Wattson เนี่ยทำได้ feel แบบคล้ายๆ hop up ชาร์จ ulti ของปืนเลย แต่ถ้าเกิดทำการยิงศัตรูน็อกได้เนี่ย ก็จะทำการชาร์จ ulti เพิ่มไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สีม่วงเลเวลสามฝั่งซ้ายทำให้การปั๊มเลือดฮิวเกราะของ Wattson เนี่ย ที่เป็น syringe หรือ shield cell จะฟื้นฟูเป็น สอง เท่า หรือก็คือฟื้นฟูเป็น ห้าสิบ หน่วย จากเดิม ยี่สิบห้า feel ก็จะเหมือนหมวกทองเลย กับอีกอันหนึ่งสีม่วงเลเวลสามฝั่งขวา ก็คือทำให้ เอช พี หรือเลือดของ ulti เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อย หน่วย อัตราการฟื้นฟูฮิวเกราะเพิ่มขึ้นเป็น สิบ หน่วยต่อวินาที ปริมาณความจุที่จะฮิวเกราะให้เราเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน หน่วย ก็คือเพิ่มให้แบบจุกๆไปเลยนะสำหรับการแนะนำในส่วนของ Upgrade Skill ของผมก็คือ ก็ตามนี้นะ ก็ในส่วนของ Upgrade Skill สีฟ้า Level สองเนี่ยก็คือ ผมแนะนำให้ว่าอัพเป็น class support ไปเลย ต่อให้แบบมี class support อยู่ในทีมก็ตามเนี่ย ผมว่าแม่งก็ควรเป็น class support นะสำหรับ Wattson มันทำให้เราแบบทีมเราแบบ reset ได้แบบง่ายขึ้นเยอะ feel เหมือน auto reset เลยอะก็คือถ้าเกิดอัพแล้วเนี่ยเล่นแบบอุ่นกายสบายใจสุดๆ ในส่วนของ สีฟ้าฝั่งขวาเนี่ยมันก็ดีนะสำหรับผมเนี่ยแบบทำให้แบบช่วยชาร์จ ulti ช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าลืมไปก็คือในส่วนของความสามารถ passive เนี่ยที่เราจะต้องเก็บในส่วนของที่ชาร์จ ulti มาอยู่แล้วสองอันอย่างน้อยสองอันในการเล่นยังไงเราก็ต้องเก็บที่ชาร์จ ulti มาอยู่แล้วนะสำหรับตัวของ Wattson ในการเล่นเนี่ยไม่มีใครคนไหนที่ไม่เก็บอย่างน้อยมึงต้องเก็บถ้าไม่เก็บเนี่ยก็คือชิบหายเพราะการที่เราไปนั่งยิงแต่ละตัวอย่างเงี้ยมันก็กว่าจะเต็มมันก็ช้าใช่ไหมล่ะในส่วนของอัปเกรดสกิลสีม่วงเนี่ยก็คือสามารถเลือกเล่นได้นะว่าเราจะเล่นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาแต่ถ้าเกิดใช้ mindset คิดแบบสมองตายอย่างผมเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดกดเล่นโซโล่เล่นคนเดียวหรือไปเล่นกับคนอื่นอย่างเงี้ยก็คือให้ไปอัพฝั่งซ้ายเล่นก็คือจะเป็นการเล่นที่แบบเอาชีวิตตัวเองให้รอดเอาให้รอดพออย่าเพิ่งไปสนใจคนอื่นเพราะว่าถ้าเกิดเล่นกับคนอื่นแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแคมป์บ้านกันแล้วนะเพราะว่ามันถ้าเกิดได้ยินเสียงปงเสียงปืนอะไรเงี้ยเราก็ต้องวิ่งเข้าชาร์จวิ่งเข้าใส่อะไรกันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดไปกับเพื่อนไปเป็นตี้ไปแข่งก็ไปอัพฝั่งขวาคุ้มกว่าเยอะว่ามันสามารถ call ให้แบบวางมุมนั้นมุมนี้แบบเซตตรงนั้นเซตตรงนี้ได้แล้วก็แบบนั่งปั๊มเกราะกันแบบพันหน่วยอ่ะแบบการ save แบต save เซลล์เนี่ยก็คือแบบสบายถ้าเกิดเวลาเราไปอยู่ในบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดนยิงกลับมาอย่างเงี้ยเราก็แค่ไปนั่งจุ่ม ulti รอแล้วก็ออกไปยิงใหม่แค่นี้เลยก็จะประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของ Wattson ทั้งหมดก็ถ้าเกิดจะให้สรุปอัปเกรดสกิลอีกทีนึงก็คือ หลักๆเนี่ยก็คือให้อัพเป็น class support แล้วก็ในส่วนสีม่วงเนี่ยอยากเล่นฝั่งไหนก็ไปฝั่งนั้นแล้วแต่ไปตามที่ชอบที่ชอบเลยก็จะประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของทั้งหมดของ Wattson ถ้าเกิดมีอะไรขาดตกบกพร่องหรือว่าพลาดอะไรตรงไหนไปเนี่ยก็ขอกราบประทานอภัยด้วยเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ main Wattson อะไรขนาดนั้นนะว่าแต่ถ้าเกิดเล่นก็สนุกอยู่นะสำหรับซีซั่นนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ